วัสดีครับ มาลอง Integrate Amp นะครับ เป็น Super High End นะครับของ PRIMARE นะครับ เป็นรุ่น I32 นะครับผมนี่นะฮะ สวยมากๆนะครับผม เป็น High End สุดๆครับตัวนี้ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น ELAC นะครับพวกนี้ครับเป็น ELT7 นะครับผมนี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ Line Facebook นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งเป็น5โมงเย็นนะครับ ร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับ เนี่ยครับลองกับลำโพงพวกนี้นะฮะ ELAC เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะครับผมลูกเล่นของตัว PRIMARE นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น selector นะครับ selector นะครับ ตอนนี้ต่อช่อง CD เนาะช่อง CD ก็คือจะเป็นIN 3นะฮะ input ทุก input ใช้งานได้หมดเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็น volume นะฮะ volume ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับ อันนี้ปิดเครื่องเนาะนี่เปิดเครื่องนะครับ เนี่ยนะฮะ เปิดเครื่อง เนี่ยครับ ก็จะขึ้นนี่ฮะ ตา PRIMARE นะฮะ นะครับ ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียง ครับ ลองกดดู อันนี้น่าจะเป็นพวกหูฟังนะฮะ เป็นเมนูเนาะเราไม่ได้ใช้ นะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับ speaker ทุก input XLR นะครับผมเสียบต่อกับคอมนะฮะ ใช้งานได้หมดเลยนะครับผมใช้งานได้หมดเลยนะครับผมลองหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นรีโมทของเขานะครับผมรีโมทก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนะฮะ ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียง เนี่ยฮะ dimmer นะครับพักหน้าจอ เนี่ยฮะ ความสว่างนะครับ นี่ฮะ mute เสียง ใช้งานได้หมดนะฮะ โอเคครับผมเสียงดีมากครับสวยมากครับ